ที่จริงต้องขอบคุณเธอ
เรื่องอะไร
ถ้าไม่ใช่เธอช่วยส่งโทรเลข ท่านหวังคงไม่มาฝอซาน เรื่องก็คงไม่เป็นแบบนี้ จบอย่างราบรื่น
ฉันช่วยพี่ส่งโทรเลข เพื่อจองที่เรียนที่ญี่ปุ่น แต่ฉันนึกไม่ถึงเลย ว่าจะกลายเป็นหนานจริง
ฉันอยากมาขอโทษเธอ เพราะว่าฉันหลอกใช้เธอ แต่ถ้าพูดความจริงกับเธอ ในพลสิงห์ก็เป็นพ่อเธอเธอจะยอมช่วยฉันเหรอ จินเหยียฉันมีทางเลือก
ฉันไม่รับคำขอโทษจากพี่ ยิ่งคำขอบคุณยิ่งไม่ต้องการ
พี่ใหญ่เห็นแก่ตัวเกินไป ทำไมเขาถึงใส่เงินในบัญชีของเขาคนเดียวและดูแลคนเดียวล่ะ ผมพูดผิดเหรอ ผมก็เป็นทายาทบ้านตู้นะ ไม่ให้ผมครึ่งหนึ่งก็ได้นะให้ผมสัก100,000ให้ไปทำอย่างอื่นก็ได้ ตอนนี้ก็เสียทุกอย่างแล้ว เอาเถอะสมมติว่าผมทำอะไรไม่เป็น แต่ถ้าแบ่งเงินมาไว้ที่บัญชีผมบ้างตอนนี้คงไม่เป็นแบบนี้
อารองพูดแบบนี้เกินไปหรือเปล่า
ที่ฉันพูดมันคือความจริงฉันก็เคยพูดแล้ว ถ้าให้เงินฉันไปเปิดร้านที่ซานตาเกินตอนนี้คงไม่หมดหนทาง
ไม่ใช่พ่อไม่สนับสนุนแต่ซานตาเกินไม่ให้นำยาจีนเข้าไปเปิดร้านยาจีนไม่ได้หรอกมันคือเรื่องหลอกลวง
ฉันหาทางที่จะช่วยบ้านตู้มีปัญหาอะไรอะฮะ
อารอง ถ้าอยากช่วยบ้านตู้จริงๆงั้นก็ดีแล้ว ขอเพียงทุกคนร่วมใจต่อให้เราเสียทุกอย่างเราก็เปิดโรงยาสร้างชุนใหม่ได้
ใช่ใช่มันพูดง่ายนี่ไม่ได้ยินเหรอ เขาตัดสินไม่ให้เราเปิดโรงยาสร้างชุนอีกแล้ว
จี้จงบอกว่าพวกเรายังมีโอกาสอีก
บ้าหรือเปล่าอย่าไปเชื่อเขาอีกตอนนี้เขาเป็นท่านรองแล้ว ถ้าเขายอมช่วยป่านนี้พ่อเธอเขาออกมาแล้วล่ะเงิน300,000เราค่อยๆใช้อยู่ได้อีกนานเลย
บางทีคนเขาอาจไม่อยากช่วย ยังไงเขาก็แซ่จวง
แม่อย่าพูดอีกเลยผมหิวแล้ว อี้ฉินทำข้าวเช้านานจัง ทำเสร็จหรือยังอะ นี่ทำไมนานจังเลย
อาหารเช้าเสร็จแล้ว
มีอะไรกินอะดูสิ
วันนี้มีอะไร
กินโจ๊กอีกแล้วเหรอ
น้าฉิน เป็นอะไรคะตาแดงเชียว
ไม่เป็นไร เมื่อคืนเธอบอกฉันว่า นายท่านติดคุก5 ปี ฉันคิดว่านายท่านน่าสงสารนะ <laughs> เจฉี เธอให้เงินฉันหน่อยได้ไหม
ของเงินเหรอ น้าฉินคะน้าก็เข้าใจสถานการณ์
นั่นน่ะสิ ไม่ได้ยินที่เจียฉีพูดเหรอเงินของเราจะใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้ยังจะกล้าขอเงินอีก
ฉันไม่ได้เจอนายท่านนานแล้วฉันอยากจะไปเยี่ยมเขาจริงๆก่อนหน้านี้เราไปเยี่ยมไม่ได้ นายท่านอยู่ข้างในคงลำบากมาก อาหารในคุกคงไม่ได้ดีมาก ฉะนั้น ฉันเลยอยากซื้อเนื้อไก่ทำโจ๊กไก่ไปให้เขากิน
ได้ค่ะ ฉันว่าพ่อก็คงอยากเจอนะ เดี๋ยวฉันจะเอาเงินให้
อืม
เจฉี คิดดูแล้วฉันก็ไม่ได้เจอพี่ใหญ่นาน ฉันว่าพี่ใหญ่ก็คงอยากเจอฉัน ไหนๆก็เอาเงินให้อี้ฉินแล้ว ก็เอาให้ฉันสักหน่อย ฉันจะดูว่าเขาต้องการอะไร จะได้ซื้อไปให้ แล้วก็เป็นผู้หญิงคนเดียวไปที่แบบนั้นก็คงไม่สะดวกหรอก เธอก็รู้ว่าในคุกน่ะมันเป็นยังไง